เพราะไอเซตนี้เมื่อก่อนเนี่ยผมฟาร์มในดันมังกรอ่ะเป็นนาทีเลยยังไงมันก็ไม่ตายเพราะว่าผมเปิดทิ้งทั้งคืน แต่ที่ผมเหลือน้อยผมไปฟาร์มเนี่ยโดยที่มันมีคารินแต่คารินนี่ใส่ประดับโทสะ3ชิ้นนะแล้วเคลบิสพวกเนี้ยตอนนั้นยังไม่มีไอรีนด้วย มันยังไงมันก็ไม่ตาย ที่มันไม่ตายเพราะมันมีไออีวานมันมีไอเดโลตัวนี้มันก็ไม่ตายใส่เซเดน่าลงไปอีกตัวหนึ่งก็จบถูกปะล่ะ ตอนนี้ก็คือมีไอรีนเวล50แล้วผมก็ยังไปใช้มุกนี้อยู่นะ <laughs> โดยสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะได้10แต้มไม่รู้ว่าก็คือคราวที่แล้วเนี่ย คำนวณวันผิด อัพยอนฮีโอ้แทบตันเลยสุดท้ายเอ้า เกมมันเปลี่ยนไปก่อน ดีมีคนอื่นก็ถามผมอยู่เหมือนกัน ช่วยแนะนำ วิธีไอเดียอะไรนะแต้ม200โอ้ยผมก็เลยบอก ถ้าให้ผมเล่นเป็นไกด์อ่ะเนี่ยผมลงมาปล่อย auto อย่างเงี้ย โอ้นะอัพขึ้นไปเขาไม่ด่าเหรอครับ นะแต่ผมเอาให้ดูเพราะว่าการตั้งไอ้ตรงนั้นไอ้ช่องๆนั่นน่ะ ให้ผมแปลภาษาให้มันก็น่าจะเหมือนกัน คือผมแค่เอาไอ้ช่องที่มันได้10แต้มอ่ะเนี่ยไอ้ช่องเนี้ยไอ้ช่องสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมเลื่อนมาฝั่งนี้เท่านั้นเองคือเหมือนเอาสัตว์เลี้ยงไป เล่นเลยไอ้พวกนี้ก็เลื่อนได้ให้ผมเลื่อนไปเต็มก็ได้อะไรก็ได้แต่เอาแค่200แค่นี้ พลังโจมตีผม0/5ทักษะผม0/3ไอ้นี่อะไรจำไม่ได้0/3ไอ้นี่0,000นะมันต้องเปิดแอปแปลภาษา ส่วนไอ้ที่ไม่ใช่1แต้มไอ้พวกนี้2แต้มอะไรพวกนี้เนี่ย การฟื้นฟูหรือว่าอะไรพวกนี้ เราสามารถกดเพิ่มไปได้ถ้าแต้มเราขาดไปถึง200อ่ะ คือแต่อย่าให้มันเกิน5ฟื้นฟูพลังชีวิตของบอสอ่ะบอสมันก็คือจะเพิ่มเลือดให้ตัวเองได้แต่ถ้าเกิน5ไปแล้วนะบอสมันจะเพิ่มไว ถ้าเต็ม10มันก็จะเพิ่มไวนะถ้า damage เราไม่ถึงไอ้พวกนี้คือคุณสามารถไปเพิ่มแต้มได้นะ ผมตั้งโดยอย่างนี้นะแต่ปกติให้ชัวร์เนี่ยคือไอ้ตัวเนี้ยใส่ไอ้เนี่ย3อันเลยเนี่ยคารินน่ะนะ แต่ผมไม่ได้ใส่เพราะว่าคารินโดยส่วนมากนางก็ตีธรรมดาอยู่แล้ว ผมเอาไอ้นี่เข้าไป นะ เนี่ยคือคารินกับเคลมิดเนี่ยผมจะใส่พวกนี้เลยเรียกประดับอะไรนะประดับ ไอ้เนี่ยประดับย้อนเวลาผมจะใส่ประดับอันนี้ให้กับเนี่ยแบบนี้เลย นะฮะ พีเน่ผมจะใส่ขี้ให้คุณดูแล้วกัน <laughs> นะเนี่ย คือเนี่ย2ตัวเนี่ยผมใส่ย้อนเวลาไว้เลยนะ โอกาสติดนะหรือว่าโอกาสตายไม่รู้อ่ะไอรีนผมก็ลด cool time นะครับผมก็อย่างนี้นะฮะถ้ามันไม่ตายภายในเวลาผมก็ไปเปลี่ยนฮีโร่ปรับแต่งเนี่ยผมก็ใช้แค่2ตัวนี้แหละเนี่ย ถ้าไอตัวนี้ผมก็จะเอาไอตัวนี้ออกนะฮะ ก็อาจจะเป็นอเดลกับไอราเชลอะไรเข้ามาเนี่ยก็แนวนั้นนะครับเนี่ยคือที่ผมเล่นผมอย่างนี้นะ200แต้มผมได้ดูแล้วส่วน mastery ผมก็เหมือนเดิม เนี่ยอันแรกขึ้นอันนี้อะไรเนี่ย65ลงนี่ลงตัวฮิวลง แล้วก็มาเอ้ยมี165 185นี่นะฮะ ไอ้ตรงที่เราก็บอกแล้วผมเข้าไปยืนนิ่งๆผมไม่ได้ทำอะไรเลย นะไปยืนนิ่งๆเลยเมื่อกี้คุณก็เห็นน่ะเนี่ย นะ ไปยืนโดยแบบว่า มายืนทำไม เท่านั้นน่ะตอนนี้เองไม่มีอะไร ถ้าถามว่าเอาไอ้ตัวนี้ออกเราก็ต้องใส่ตัวฮิวเข้ามาใหม่ ตัวนี้ก็ได้นะ ใส่เข้ามาใหม่เลย ใครเนี่ย ไอ้นี่ก็ได้ นี่ แนวนี้เลยถูกไหม ยืนนิ่งๆอีกฮัทโธ ดู <laughs> มันอยู่ที่ว่าเราตี ตายภายในเวลาไหมก็แถวนั้นเอง นะครับผม ไอ้ที่เมื่อวานผมไอ้วันนั้นที่ผมรีบเล่นเขาวงกตอ่ะก็เพราะนี่อ่ะผมมาเอาไอ้อัพไอ้สัตว์ เอส speed นี่แหละไป test ใน สุดท้ายเมื่อกี้ผมไปกดออกเดียวเอาจำนวนนัด เล่นยังไงมันก็ชนะครึ่งแพ้ครึ่งสลับกันอยู่อย่างนั้นอะอะไรก็ไม่รู้แพ้5เกมชนะ5เกมไม่มีขยับไปไหนอะ เข้าไปเสียเวลาด้วย นะผมเลยกดออกไปเลย มุมใดมุมหนึ่งอย่าให้โดนครบ4ครั้ง โดนนะโดนแน่นอนแต่อย่าให้ครบ4คุณบอกเทคนิคอะไรคือเทคนิคขี้เกียจหลบ <laughs> ไม่มีอะไร <laughs> มุมใดมุมหนึ่งยืนอัดมุมทั้งเซตไอ้ทั้งตี้นะ ไอ้นี่จะหลบไปทางซ้ายหลบไปทางขวาก็ได้บังคับทั้งเซตหลบได้หลบได้เลยนะ แต่อย่างที่ผมบอกผมไม่เน้นหลบ <laughs> ผมตีบอสสายยืน ในSS2 ผมก็ตีสายยืนตรงเนี้ยลองไปดูคลิปที่ผมลงไว้ก็ได้ใช้คารินแค่นี้นะแต่ผมเอารูดี้มานะ พวกเทพเก่ามันใช้อากิระตัวเดียวมันยังผ่านเลย แล้วแต่นะ คนเราคือ เราทำให้พลังมันเกินที่แนะนำมาบอสผ่านทุกตัวเขาว่าอย่างนั้นนะ เหมือนในซีซั่น1ที่มันเพิ่มมาระดับอะไรก็ตามพลังเพิ่มมา500,000 กว่าพลังเรายังไม่ถึง500,000ผมไม่เอาถามว่าผมมีสิทธิ์เล่นผ่านไหมผมมีสิทธิ์เล่นผ่าน แต่ถ้าต้องไปปั้มแบบหลายชั่วโมงแล้วต้องมาโอ้ยอย่างนี้ ไม่เอาดีกว่า ตีบอสอะไร15 นาที16 นาทีผมดูพวกเก่ามาเล่น <laughs> เอาอากิล่าเอาใครเอาไปยืนโอเอาเต้โออะไรเงี้ยโอ้ย ไอรีนพิเด้นะแล้วก็ต้องปิดเบนนวลแล้วนะ เอาเถอะ อ่ะเนี่ยที่ผมแนะนำนะ มีถ้าถามว่าดันนี้จะแนะนำแต่คนบางคนอ่ะเขาเล่นเนี่ย auto 250แต้มแบบสบายสบายถูกปะเพราะเขาไปบังคับหลบ skill ของบอส ไอ้พวกเนี้ยเขาก็ใส่พวก damage พวก sup ลงไปเลย แต่อย่างผมไม่หลบ skill ใดๆของบอสเลย <laughs> ผมก็เลยบอกว่าเนี่ย ถ้าถามว่าผมต้องการแต้มมาก200แต้มผมทำได้ ผมก็ไปปรับอันนู้นอันนี้ ผมอาจจะได้210 200อะไรก็ช่าง ผมก็ไม่รู้แต่โดยส่วนมากผมเอาเข้านี้แหละ นะ มันจะได้ทอง35ล้านมันจะได้อะไรตอนจบ หรือว่าได้40ล้านอะไรเราไม่รู้ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมันผ่านชัวร์ โอเค ผมจบคลิปเท่านี้ เผื่อใครจะเอาไปลองใช้ดูก็ได้นะ <laughs> คือเราเอาเซตที่เราตีไอ้มังกรนี่แหละ ไอ้ดันมังกรนี่แหละ เนี่ยผมใช้คำว่า SP Dragon ผมจะมีอยู่2อัน คือเซตตัวไก่เข้าไปถูกปะ เนี่ยมีตัวฮิว2ตัว กับ SP Dragon นี่ก็เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนไอ้นี่ออกนะฮะ เป็นอเดลแดง นะฮะ เป็นอเดลแดงหรือว่าเป็น เขาเรียกอะไรนะ อีกตัวนึงอะลาเชลนะ ก็คือเท่านั้นอเดลแดงก็คือจะไปกับ cool time หรือไปกับเซตนี้ก็ได้ เนี่ยถูกไหมคือผมจะตีมังกรไอ้ดันโอริจิผมจะใช้แค่2แผนนี้ ผมก็เลยบอกว่า แผนหนึ่งเนี่ยปึ๊กแต่นานมาก อีกแผนหนึ่งก็คือไม่ถึง30วิอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่เนี่ยไอ้ไม่ใช่ไอ้เนี่ยผมใช้ตัวนี้SP เนี่ยสมมติว่าผมจะไปเปลี่ยนนะ ผมก็เปลี่ยนตัวนี้เข้าไปเลย อะไรนะ นี่ เขาบอกต้องไปลด cool time ใช่ไหมไม่ต้องเสียเวลาช้า ไอ้นี่มาใส่อะไรอย่างงี้ คือช้านะฮะ สัตว์เอสก็ได้ นะหรือสัตว์ชุบก็ได้สัตว์ชุบมันจะใช้เวลา50วิ สัตว์เอสเนี่ยมันจะใช้เวลา ประมาณ30วิ ไม่เอาเคลมิดไปด้วยนะเก๋าปะล่ะ <laughs> ไม่เอาเคลมิดไปด้วยนะโอ้ยความจริงอีวาน ไม่ต้องเอาไป ไออีวานรัติการต้องเอามันออก ต้องใส่ตัวอื่นใส่ใครก็ได้ นะฮะ ใส่เคลมิดใส่ตัวซับอะไรก็ยังไวกว่าเอาอีวานรัติการมาณเวลานี้นะครับผม ผมไม่รู้ผมเห็นเขาเล่นอ่ะประมาณ10วิเอง ด่านเนี้ยทีเน่มันกดปุ้งวิ่งมาตรงนี้ไอ้นี่วิ่งมาปุ้ง จบ10วินาที แต่เขาบอก8 8บ้าก็ดูอยู่ <laughs> เราก็8ตามเขาบอกสัปดาห์ที่แล้วทำได้8 สัปดาห์นี้เขาเปลี่ยนไอตัวอะไรนะ ไอตัว ลาเชล เข้าไป แต่มันก็ไวมากถูกปะล่ะ กดปุ้งมันวิ่งมาถึงนี้เลย โอ้โห10 วินาทีจบบ้าเปล่า ดัน แต่ดันนี้ผมเล่นได้จริงๆประมาณ21 วิ คือ21 วิมันคือมานั่งกดสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าถามว่า auto อ่ะผมจะรู้เลยว่าอันเนี้ยผมจบ50 วิอันนี้ผมจะจบประมาณ30 วิผมจะรู้เลยเนี่ยคือผมใช้อยู่2แผนและไอ้2แผนที่ผมใช้เนี่ยมันตีไอ้บอสตัวมาร์กี้เนี่ย ชิวๆขนมขนม ตีแบบว่าไม่ต้องหลบ skill ใดๆของบอสนะเอาไปลองดูได้ นะ บอกมีคนถามผม2 คนนะคนหนึ่งหัวกิวเก่าผมอ่ะอีกคนนึงก็เพื่อนกันนะถามไอ้ตัวเนี้ยไอ้ซิลเวอร์เลยนะอ่ะ2 คนผมอัพให้กันจบ <laughs> ไม่ว่ากันนะ